สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ราชาหมีมีรูปร่างสูงใหญ่และยิ้มอย่างน่ากลัว เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมากร่างกายของเขาใหญ่ขึ้น เมื่อเขาเคลื่อนไหว ในเสี้ยววินาทีเขาก็กลายร่าง เป็นหมีกรงเล็บทองขนาดยักษ์ที่สูงกว่า 15 เมตร แล้วกวัดแกว่งกรงเล็บที่ส่องแสงคู่ของมัน ประกายแสงของกรงเล็บผสานกันและสั่นไหว ขณะที่มันฟันเข้าใส่คู่ต่อสู้ เขาเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาหมีกรงเล็บทองที่มีฐานการฝึกฝนมาหลายแสนปี เพียงแค่ตัดสินจากความสามารถในการต่อสู้เท่านั้น เขาอาจเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนอกเหนือจากตี้เถียน หากเขาไม่โดนลำแสงไอออนหนักที่ทำให้เขาไม่ทันตั้งตัวในวันนั้นถังโอเหลนและคนอื่นๆก็คงจะตายด้วยน้ำมือของเขาในการต่อสู้ครั้งนั้น ในอีกด้านหนึ่งเยาวชนที่ดูชั่วร้ายก็เคลื่อนไหวเช่นกัน มองเห็นดวงตาสีเหลืองใสเป็นประกายบนต้นไม้ใหญ่นับไม่ถ้วน ในสภาพแวดล้อมที่มืดมิดลำแสงสีเหลืองขุ่นปกคลุมด้านข้างของถังโอเหลน มันคือราชาปีศาจพันตัว ครั้งหนึ่งมีสัตว์วิญญาณหลายสิบตัวในโลกของสัตว์วิญญาณ สัตว์วิญญาณร้ายบางตัวตายด้วยน้ำมือของหัวอยู่เฮ้า ในขณะที่อีกสองตัวกลายเป็นจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮ้า และช่วยให้เขาเริ่มต้นเส้นทางสู่ความเป็นพระเจ้า ในบรรดา10สัตว์วิญญาณร้ายในตอนนั้น ราชาปีศาจพันตัว และราชาหมีเกือบจะเท่ากัน โดยอยู่ในอันดับที่ 4 และ 5 ตามลำดับ เขาไม่คู่ควรกับราชาหมีเมื่อพูดถึงความกล้าหาญในการต่อสู้ แต่ราชาหมีไม่สามารถเทียบได้กับการแปลงร่างอันชาญฉลาดของเขาในการต่อสู้ ภาพเงาของผู้หญิงที่ด้านหลังของถังโอหลินสว่างวาบ ในขณะที่ร่างกายของเธอถูกล้อมรอบด้วยแสงสีม่วง มีเสียงคำรามของมังกรลึกขณะที่เธอเปิดการโจมตีทันที เธออยู่ในอันดับที่ 10 ของสัตว์วิญญาณร้าย และรู้จักกันในชื่อราชินีมังกรปีศาจซือจี้ สัตว์วิญญาณร้ายทั้ง3ตัวนี้ล้วนเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของสัตว์วิญญาณร้าย แม้ว่าราชาหมีและราชาปีศาจพันตัวจะยังไม่บรรลุระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในขั้นของเทพกึ่งเทพ แต่พวกเขาก็เข้าใกล้มันมากซือจี้เกือบถึงระดับอัครพรหมยุทธ์ระดับ 18 การต่อสู้กับพวกเขาเหมือนกับการต่อสู้กับทีมที่ประกอบด้วยพรหมยุทธ์มังกรแสงและมืดหลงเย่เย่พรหมยุทธ์มากรัก จางซินพรหมยุทธ์ไร้รัก เฉาเตอจื้อ แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ดูเหมือนจะทำให้สมรภูมิแตกสลาย ฝ่ายตรงข้ามมีพลังมากจนหายใจไม่ออกอสูรเทพตี้เถียนผู้ยิ่งใหญ่ยังไม่ได้เคลื่อนไหว แต่สัตว์ประหลาดแห่งซือไรเคอร์ทั้งเจ็ดติดอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแล้ว มีเสียงคำรามดังขึ้นจู่ๆถังโอเหลนก็ส่งเสียงคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า ชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำบนร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีทองที่พร่างพราวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันเหมือนกับแสงสีทองแรกของรุ่งอรุณที่ส่องสว่างในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อได้ยินเสียงคำรามของมังกรผู้กล้าหาญรัศมีของราชามังกรทองก็ระเบิดออกมาในเสี้ยววินาที รูปมังกรสีทองอร่ามขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นทั่วพื้น มันคือเขตแดนราชามังกรทองของเขา สัตว์ประหลาดแห่งซือไรเคอร์อีกหกตัวและซือหมาจินฉีรู้สึกถึงพลังงานที่พุ่งพล่านไหลเข้าสู่พวกเขา รัศมีของพวกเขาระเบิดออกมาจากร่างกายของพวกเขาไม่นานหลังจากนั้น รัศมีที่ส่องประกายและยิบระยับบนชุดเกราะต่อสู้ของพวกเขา ในขณะเดียวกัน สัตว์วิญญาณร้ายทั้งสามได้รับผลกระทบเล็กน้อย จากเสียงคำรามของมังกรที่ดังอึกกระทึก การเคลื่อนไหวของราชาหมีช้าลงเล็กน้อย การโจมตีของราชาปีศาจพันตัวไม่ได้ช้าลง แต่รัศมีที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเขาจางลงเล็กน้อย ชือจี้เป็นคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เธอตกตะลึงทันที และรัศมีสีม่วงเข้มที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเธอลดลง1 ใน 3 ยิ่งสถานการณ์อันตรายมากเท่าไหร่ถังโอเหรนก็ยิ่งสงบลงเท่านั้น เมื่อต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจเช่นนี้ เขารู้ดีว่ามันยากเพียงใดที่เขาจะเอาชีวิตรอด เป็นผลให้เขาใช้ประโยชน์สูงสุดจากทุกสิ่งที่เขามี อาสูรเทพตี้เถียนก็เป็นราชามังกรดำตาสีทองเช่นกันว่ากันว่า สายเลือดของเขาบริสุทธิ์และทรงพลังที่สุดสายหนึ่ง ถึงกระนั้น สายเลือดของเขาก็ยังน่ากลัวไม่ถึงครึ่งของเทพเจ้ามังกรของถังโอเหรน ไม่มีการเปรียบเทียบสายเลือดของถังโอเหรนสามารถปราบปรามศัตรูนี้ได้อย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันซือจี้เคลื่อนไหวครั้งแรกถังโอเหรนสามารถสัมผัสได้ว่าผู้ต่อสู้คนนี้มาจากเผ่ามังกรเช่นกันยิ่งกว่านั้น เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกที่มุ่งร้าย สายเลือดของราชามังกรทองได้ปลดปล่อยอุณหภูมิที่ร้อนจัด มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อใช้เพื่อปราบปรามมังกรชั่วร้ายเช่นสิ่งมีชีวิตนี้ ดังนั้นถังโอเหรนจึงไม่ลังเลเมื่อปลดปล่อยรัศมีสายเลือดของเขาอย่างเต็มที่ทันทีที่เขาเคลื่อนไหวเพื่อปราบปรามสัตว์วิญญาณร้ายทั้งสามตัว ในช่วงเวลาสั้นๆก่อนหน้านี้ ความคิดนับไม่ถ้วนได้ผ่านเข้ามาในหัวของถังอูหลินแล้ว สัตว์วิญญาณร้ายทั้งสี่ที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา มีพลังมากอย่างแท้จริง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การให้ความสนใจ สัตว์วิญญาณร้ายเหล่านี้ไม่มีเกราะต่อสู้ ชุดเกราะต่อสู้เป็นตัวอย่างของความฉลาดของมนุษยชาติ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของเทคโนโลยีสมัยใหม่และความสามารถของวิญญาจารย์ เป็นเพราะการสร้างเครื่องมือวิญญาณที่ทำให้หุ่นจักรกลและชุดเกราะต่อสู้ได้รับการพัฒนาในไม่ช้า และนั่นคือจุดที่สัตว์วิญญาณสูญเสียความสามารถในการต่อสู้กับมนุษยชาติอย่างแท้จริง จากนั้น ในความพยายามของถังโอเหรนที่จะใช้โอกาสรอดอันน้อยนิดของพวกเขาให้ได้มากที่สุด เมื่อต้องต่อสู้กับสัตว์วิญญาณร้ายทั้งสี่เกราะต่อสู้ของเขาจะเป็นบ่อเกิดแห่งชีวิต ฐานการฝึกฝนของถังโอเหรนสามารถแข่งขันกับอัครพรหมยุทธ์ได้อย่างแน่นอน โดยอาศัยเกราะต่อสู้ระดับ3คำของเขา เขาสามารถต้านทานการโจมตีของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้1หรือ2ครั้ง ชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำของเขา และสายเลือดของราชามังกรทองทำให้เขาสามารถเข้าสู่ขอบเขตของนักรบชั้นยอดได้แล้ว ในทางกลับกันในบรรดาสหายทั้งหมดของเขา ดาบปีศาจพายุซือหมาจินฉีก็เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์แล้ว นอกจากชุดเกราะต่อสู้ระดับ3คำของเขาแล้วซือหมาจินฉียังมีความสามารถเทียบเท่ากับอัครพรหมายุทธ์ดาบพลังของเผ่าพันธุ์มังกร มีความสำคัญเป็นพิเศษหากพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในวันนี้ การปรากฏตัวของซือหมาจินฉีจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในอีกทางหนึ่งเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ที่เหลือ มีระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ทั้งหมด นอกเหนือจากชุดเกราะต่อสู้ ระดับ3คำบนร่างกายของพวกเขาแล้ว พวกเขายังมีความสามารถในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์กล่าวอีกนัยหนึ่ง ทั้งกลุ่ม8คนของถังโอเหรนเท่ากับกองกำลังต่อสู้ของอัครพรหมยุทธ์2คน และราชทินนามพรหมยุทธ์6คน พวกเขาล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในกลุ่มเดียวกัน รายชื่อดังกล่าวค่อนข้างทรงพลัง และนี่คือสาเหตุที่ถังโอเหรนกล้าที่จะพาพวกเขาไปยังพื้นที่หลักของป่าใหญ่ชิงโต สัตว์วิญญาณร้ายทั้งสี่ของฝ่ายตรงข้ามมีพลังมหาศาล แต่พวกเขายังคงถูกยับยั้งด้วยสายเลือดราชามังกรทองในระดับหนึ่ง อสูรเทพตี้เถียน และผู้หญิงผมสีม่วงจะได้รับผลกระทบเป็นพิเศษ เนื่องจากตัวตนของพวกเขาในฐานะสมาชิกของเผ่าพันธุ์มังกร ดังนั้นถังโอเหรนได้ร่างแผนทั้งหมดไว้ในใจแล้ว เขายังหาเวลาสื่อสารกับสหายของเขาก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น ซือจี้ขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่วินาทีที่ถังโอเหรนปล่อยเขตแดนมังกรทองของเขา เธอรู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเธอกำลังสั่นด้วยความกลัว เธอเคยสัมผัสได้ถึงรัศมีของราชามังกรทอง ที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของถังโอหลินแล้วครั้งหนึ่ง แต่ทว่าตอนนี้มีความแตกต่างอย่างมาก ซึ่งคล้ายกับสวรรค์และโลกตามที่กล่าวไว้ในตี้เถียน เด็กชายไม่สามารถเติบโตต่อไปได้อีกต่อไป มิฉะนั้นเขาจะเป็นอันตรายต่อโลกมากเกินไป หากสายเลือดราชามังกรทองในร่างกายของเขาตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เขาจะสามารถต่อสู้กับฝ่าบาทของพวกเขาได้ เธอปรับพลังความมืดภายในร่างกายของเธอ เพื่อระงับสายเลือดที่สั่นเทาของเธอด้วยความพยายามอย่างมาก เธอยังคงโจมตีต่อไป แต่ทว่าร่างที่ใหญ่โตของชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากอากาศต่อหน้าเธอในขณะนั้น ร่างกายของชายผู้นั้นถูกปกคลุมด้วยชุดเกราะต่อสู้สีทองอร่าม เขายืนอยู่ตรงนั้นราวกับเทพสงคราม มือเขาถือดาบยักษ์ในมือ ซือจี้รู้สึกว่าวิสัยทัศน์ของเธอสับสนไปชั่วขณะ เธอรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นราชินีมังกรปีศาจนรกในโลกเสมือนจริง มังกรของเผ่าพันธุ์มังกรนับไม่ถ้วนยืนดูเธอ เสียงที่เอาแต่ใจดังก้องไปทั่วทั้งสวรรค์และโลก เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นมังกรดังนั้น เจ้าจะต้องถูกตัดสิน ตัวสั่นที่เธอรู้สึกก่อนหน้านี้ได้เปลี่ยนเป็นความกลัวสุดขีด เมื่อเธอรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเธอถูกครอบงำซือจี้อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจและถอยกลับอย่างกระทันหัน ประกายแสงสีม่วงพวยพุ่งออกมาจากร่างของเธอในทันที มันทำให้เธอดูเหมือนดวงอาทิตย์สีม่วงดวงเล็กๆ เธอไม่ได้โจมตีไปยังทิศทางของเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ แต่เธอถอยกลับด้วยความเร็วสูงสุดแทน พืชพันธุ์เหี่ยวเฉาภายใต้แสงสีม่วงที่ปกคลุมเธอทุกที่ที่เธอผ่านไป เป็นผลให้พืชถูกทำลายในความมืด ซือหมาจินฉีถือดาบสังหารมังกรไว้ในมือ เขาไม่ได้ไล่ตามเธอแต่ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวในแนวระนาบเป็นแสงระยิบระยับปลายดาบที่เสกออกมาจากดาบของเขาที่พยายามจะแยกสวรรค์และโลกขณะที่เขาเหวี่ยงดาบของเขาไปยังราชาหมี ร่างกายของเขาคือดาบสังหารมังกร จิตใจของซือหมาจินฉีและถังโอเหรนเชื่อมโยงกันมาโดยตลอดดังนั้นถังโอเหรนจึงสามารถควบคุมซือหมาจินฉีในระหว่างการต่อสู้ได้ การฟันจากดาบของเขาทำให้ราชามังกรปีศาจนรกผงะถอยกลับแต่แท้จริงแล้วการโจมตีนั้นมีไว้สำหรับราชาหมีในเวลาเดียวกันคนที่เหลือก็เปิดการโจมตีของพวกเขา ธารแสงดาวพร่างพรายลงมาจากฟากฟ้าแสงดาวดูกระจัดกระจายแต่จริงๆแล้วมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเป้าหมายของมันนั่นคือราชาหมีความมืดโดยรอบก็สว่างขึ้นทันใดในโลกที่มืดมิดดวงดาวที่สว่างไสวส่องแสงสว่างให้กับความมืดในขณะที่แสงดาวที่พร่างพรายก่อตัวเป็นดวงดาวที่ทอดยาวบนท้องฟ้า ดวงดาวหมุนวนสร้างความรู้สึกหวิวให้กับมหาสัตว์ทั้งสี่การโจมตีของราชาปีศาจพันตัวกับตรงกันข้ามในทันทีมันยิงออกไปทุกทิศทุกทางในขณะที่แสงดาวส่องลงมาที่ร่างของราชาหมี ซึ่งปกคลุมเขาด้วยชั้นของประกายสีทอง การเคลื่อนไหวของเขาหยุดชั่วขณะ มันคือเขตแดนก่อต่อสู้ระดับสามคำของซูเซียวหยาน ที่รู้จักกันในชื่อการเปลี่ยนของดวงดาวมันเป็นการแสดงการควบคุมที่ยอดเยี่ยม มีเสียงดังกราว ตามโอกาส ดาบสังหารมังกรสกัดกั้นการโจมตีของราชาหมี ในการต่อสู้ระหว่างความสามารถของทั้งสองฝ่ายซือหมาจินฉีอาจเสียเปรียบได้ หากไม่ใช่การปรากฏตัวของทักษะการเปลี่ยนของดวงดาว แต่ทว่าแสงดาวพร่างพราวที่นำทางโดยทักษะการเปลี่ยนของดวงดาว ก็สามารถทำให้กองกำลังโจมตีส่วนใหญ่ของราชาหมีเป็นกลางได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายของซือหมาจิงฉีคงที่ บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว มองเห็นกลุ่มดาวที่เชื่อมโยงกันห้อยลงมาจากดาวที่สว่างที่สุด และพร่างพราวที่สุด ดาวเชื่อมโยงชี้ไปที่หัวของราชาปีศาจพันตัว ราชาปีศาจพันตัวเงยหน้าขึ้นมองจากนั้น เขาก็รู้สึกถึงเสียงหวีดหวิวของอาวุธที่แหลมคม เบื้องหน้าเขาในชั่วพริบตา มันคือดาบเทพดวงดารา มันคือดาบเทพดวงดาราที่แปรเปลี่ยน แม้ว่ามันจะไม่ใช่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ แต่เป็นการผสมผสานทักษะของเย่ชิงหรานและซูเซียวหยาน ซึ่งถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันภายใต้แสงดาว เย่ชิงหรานได้เข้าใจเสน่ห์ของดาบของเธอแล้ว ฐานการฝึกฝนของเธอได้รับการยกระดับเป็นระดับ 8 วงแหวน การหลอมรวมอย่างสมบูรณ์กับจิตวิญญาณแสนปีได้เพิ่มฐานการฝึกฝนของเธออย่างมาก ในทางกลับกัน เขตแดนก่อต่อสู้ระดับสามคำของเธอค่อนข้างเรียบง่าย มันถูกเรียกว่าเขตแดนอักษรดารา ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีความคมอย่างไม่น่าเชื่อ การรวมกันของเขตแดนอักษรดารา และเขตแดนการเปลี่ยนของดวงดาวทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ดาบเทพดวงดาราที่แปรเปลี่ยนถึงกระนั้น ราชาปีศาจพันตัวก็ยังเป็นมหาอำนาจในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ประกายปีศาจในดวงตาของเขากระพริบหนึ่งครั้ง ทันใดนั้น สภาพแวดล้อมก็หนาแน่นและเหนียวเหนอะหนะ เย่ชิงหรานรู้สึกถึงสายตานับไม่ถ้วนที่ปรากฏอยู่รอบตัวเธอ ดวงตาฉายแสงที่ดูเหมือนปีศาจซึ่งดูดพลังงานบางส่วนไปจากเธอ การโจมตีที่ควรจะเฉียบคมอย่างเหลือเชื่อ ดูเหมือนจะอ่อนแอลง ทุกสิ่งรอบตัวช้าลง เธอเฝ้าดูอย่างหมดหนทางเมื่อกระแสแห่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วร่างกายของเธอ แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ ราชาปีศาจพันตัวได้เปิดตัว เขตแดนอันทรงพลังของเขา เขาบรรลุฐานการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณในระดับขอบเขตจิตวิญญาณ แม้ว่าเย่ชิงหรานจะมีความสามารถที่โหดเหี้ยมและกดขี่ข่มเหง แต่เธอก็ถูกเขตแดนของราชาปีศาจพันตัวปราบปรามอย่างสมบูรณ์ เธอรู้สึกหมดหนทางและกำลังจะถูกทำลายล้างด้วยรัศมีแห่งปีศาจทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบข้างก็กลับไปสู่ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ซึ่งเขตแดนของราชาปีศาจพันปียังไม่ถูกปลดปล่อยเหมือนเดิม ดาบของเย่ชิงหรานอยู่ต่อหน้าราชาปีศาจพันตัวแล้ว เป็นไปได้อย่างไร ราชาปีศาจพันตัวตกใจอย่างมาก แสงดาวระยิบระยับเมื่อราชาปีศาจพันตัวถูกฟันด้วยดาบ ในทางกลับกันเย่ชิงหรานรู้สึกราวกับว่าเธอได้ฟาดท่อนซุงแข็งๆ ดาบเทพดวงดาราของเธอรื่น เมื่อร่างของเธอปรากฏขึ้นในอีกด้านหนึ่งทันที ท่อนซุงสีดำสนิทปรากฏขึ้น หน้าจุดที่ราชาปีศาจพันตัวอยู่ในตอนแรกในช่วงเวลาต่อมา เขาปรากฏตัวขึ้นในจุดที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตร เขามีสายตาที่ตกตะลึงขณะจ้องมองไปที่ถังโอเหลนซึ่งยืนอยู่ที่ใจกลางของสนามรบเช่นเดียวกับที่เขตแดนของราชาปีศาจพันตัวระงับเขตแดนของเย่ชิงหราน เขตแดนของราชาปีศาจพันตัวก็ถูกระงับโดยเขตแดนย้อนเวลาของถังโอเหลนในทำนองเดียวกัน เขตแดนย้อนเวลาให้ข้าย้อนกลับไปช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ถังโอเหลนสามารถควบคุมเขตแดนของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาดำเนินการควบคุมมันไปที่ราชาปีศาจพันตัวเพียงลำพัง ในขณะที่เย่ชิงหรานไม่ได้รับผลกระทบใดๆภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาด ในขณะเดียวกันสถานการณ์ในสนามรบก็เปลี่ยนไปแล้วในขณะนี้ มีเพียงเย่ชิงหรานเท่านั้นที่ยังคงโจมตีราชาปีศาจพันตัว คนที่เหลือทั้งหมดเปิดการโจมตีพร้อมกัน เมื่อทักษะการเปลี่ยนของดวงดาวเปิดตัว ทักษะการเปลี่ยนของดวงดาวไม่เพียงแต่สามารถเคลื่อนย้ายพลังงานได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้อีกด้วย มันสามารถเปลี่ยนคนได้เช่นกัน เย่เจิ้งหยูปรากฏตัวบนท้องฟ้าด้านหลังราชาหมีทันที ปีกทั้งสี่ด้านหลังของเขากางออกในขณะที่รัศมีของทูตสวรรค์เบ่งบานอย่างสดใส มันเป็นกายแท้วิญญาณยุทธของเขา แสงแห่งการพิพากษาส่องไปยังร่างของราชาหมี ในวินาทีต่อมาภายใต้การเสริมพลังของกายแท้วิญญาณยุทธของเขา ทูตสวรรค์ไม่นานหลังจากนั้น เขาแทงไปข้างหน้าด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์และเปิดตัวทักษะวิญญาณที่ 8 ของเขา โดยไม่ลังเล เขาปลดปล่อยชุดของทักษะวิญญาณในลักษณะที่ราบรื่น ราวกับน้ำที่ไหลเย่เจิ้งหยูได้เปิดตัวความสามารถในการโจมตีของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าราชาหมีจะเป็นสัตว์วิญญาณชั้นยอดที่มีการป้องกันที่ทรงพลัง แต่ร่างกายทั้งหมดของมันก็กลายเป็นลูกบอลไฟสีแดงทอง เมื่อมันถูกแสงแห่งการพิพากษาตามด้วยดาบไฟที่ลุกโชน เขาถูกทำลายโดยการโจมตี ในเวลาเดียวกัน มีใครบางคนรอเขาอยู่ที่ตำแหน่งที่เขาถูกระเบิด บุคคลนั้นย้ายไปภายใต้ผลของทักษะในเขตแดนการเปลี่ยนของดวงดาว ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงของเธอ เงาของเธอก็ใหญ่ขึ้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เธอปลดปล่อยความดุร้ายของเธอ เมื่อได้รับการเสริมพลังของเขตแดนมังกรทอง เธอขยับกำปั้นของเธออย่างรวดเร็วซึ่งคล้ายกับค้อนยักษ์ ขณะที่เธอเสกเงาของกำปั้นนับพันในเสี้ยววินาที เธอปลดตัวทักษะวิญญาณที่ 7 ของเธอ นั่นคือกายแท้ลิงยักษ์ไททัน ทักษะวิญญาณที่ 8 ของเธอ และหมัดระเบิดเทพเมคาด้วย ทักษะวิญญาณที่ 8 ของหยวนเอินเย่ฮุย เป็นทักษะวิญญาณที่เธอได้รับหลังจากการหลอมรวมกับสมุนไพรอมตะ มันเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความแข็งแกร่งของเธอ และความลึกซึ้งของหมัดเทพเมคา เงาของกำปั้นนภานถูกระเบิดออกเป็นเกลียว ซึ่งหลอมรวมความแข็งแกร่งพลังวิญญาณของเธอ และความทรหดที่ได้รับจากฟักทองไส้เดือน ซึ่งเป็นสมุนไพรอมตะที่เธอหลอมรวมด้วย มีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับไม่ถ้วนออกมาจากร่างของราชาหมีในปัจจุบัน แม้ว่าเขาจะฟื้นตัวจากแสงสว่างของแสงดาวที่พร่างพราย แต่พลังหมุนอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากหมัดของหยวนเอินเย่ฮุยรู้สึกเหมือนกำลังจะฉีกร่างของเขาเป็นชิ้นๆ เขาจมดิ่งสู่ความฝืดชั่วครู่อีกครั้ง ในเวลาเดียวกันมีเงาสองร่างปรากฏขึ้นบนศีรษะของเขา คนหนึ่งอยู่ข้างหน้าในขณะที่อีกคนหนึ่งอยู่ด้านหลัง เงาดวงตาดูเหมือนจะเชือดคอเขา ในขณะที่มืออ้วนใหญ่คู่หนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยรัศมีแห่งการทำลายล้าง สีม่วงดำจากอีกร่างหนึ่งตบหลังศีรษะของเขาพร้อมกัน พวกมันเป็นศัตรูที่เป็นสัตว์วิญญาณร้ายในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแล้วยังไงล่ะ พวกเขาจะรวมความพยายามเพื่อเอาชนะศัตรูให้ได้ เจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ได้รับการฝึกฝนร่วมกันเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ในขณะนี้ หลังจากยกระดับฐานการฝึกฝนของพวกเขา ศัตรูที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาล้วนเป็นมหาอำนาจในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ